เมืองนางฟ้าเทวดา ยอดแกงแหล่งสมบัติ ราชภัฏโออา อ่างมโนรากลางดง ลอยกระทงหนองคอนเตรียม ดินดีเยี่ยมหนองดินจี ผ้ามัดหมี่หนองบัวใน ห้วยหนองใหญ่แหล่งประมง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 โดยท่านผู้อำนวยการคันชิตวรชา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ร่วมกับชาวอำเภอนามน นำโดยท่านประยงจันทเต็ง นายอำเภอนามน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ กลุ่มสถานศึกษาที่ 7 สมาคมครูอำเภอนามน นายกองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู บุคลากรทุกคน ขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ร่วมให้การต้อนรับท่านประยงโมกขพารองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 ประจำปีการศึกษา 2557 เมืองนางฟ้าเทวดาเกมส์ ชมการแสดงของนักเรียนในพิธีเปิดการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่อลังการ ในวันที่ 6 ตุลาคม 2557 เวลา 13 นาฬิกา ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยราชภัฏกาฬสินธุ์ร่วมชมและเชียร์นักกีฬานักกรีฑานักเรียน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 3 จาก 7 อำเภอ ได้แก่ อำเภอห้วยผึ้ง อำเภอนาคู อำเภอเขาวง อำเภอกุชินาราย อำเภอนามน อำเภอสมเด็จ และอำเภอคำม่วง ในระหว่างวันที่ 3-9 ตุลาคม 2557 วันที่ 3 ตุลาคม ชมการแข่งขันกรีฑานักเรียน และระหว่างวันที่ 6-9 ตุลาคม ชมการแข่งขันกีฬาทุกประเภท ชาวอำเภอนามนขอต้อนรับทุกท่าน สู่บรรยากาศที่ยิ่งใหญ่ประวัติศาสตร์ของการกีฬา เมืองนางฟ้าเทวดาเกมส์ เพื่อสร้างลูกหลานให้มีสุขภาพที่ดี มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สร้างสังคมไทยให้ยืนยง นำสู่ประชาคมอาเซียนต่อไป อย่าลืมพบกันให้ได้ วันที่ 3-9 ตุลาคม 2557 นี้ ณ สนามกีฬา มหาวิทยาลัย ราชภัฏกาฬสินธุ์
언제나 늘 너를 바라볼게. 너의 기쁨도 너의 슬픔도 다 함께할게. 어떤 역경도 우린 모두 넘을 수 있어. 너를 다 노려봐, 더 힘껏 날아봐. 단 하나뿐인 빛나는 너의 모습이 난 좋아. You can do it.